Hard to process all your negativity. If you have to bring it everywhere, find new company. Because I'm not trying.
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ปาร์ตี้จากช่อง Miss Party นะคะ วันนี้เนี่ยปาร์ตี้จะมาแต่งหน้าที่มี inspiration ที่ได้จากลุคนี้เลย จากหนิงหนิงที่เป็นเกิร์ลกรุ๊ปวง aespa นะคะปาร์ตี้เห็นโปสเตอร์ที่แบบว่าอย่างกับหนังแอคชั่นไซไฟเลย แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็คือโปสเตอร์ OMG Queen ของวง aespa เป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่แบบว่าเฮ้ยดูสวยแซ่บแล้วเราก็ไปสะดุดตากับลุคของหนิงหนิงขึ้นมา ก็เลยอยากจะมาแต่งเป็นไอเดียให้เพื่อนๆดูกันนะคะว่าจะเหมือนไหมยังไงก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มแรกเราก็จะมาลงรองพื้นกันก่อนเลยนะคะปกติก็จะใช้รองพื้นที่ผิวดีชูเอมระตัวนี้เหมือนเดิม เริ่มจากกลางหน้าแล้วก็กด blend ออกมา แล้วก็ตามด้วยคอนซีลเลอร์นะคะ นำมาปิดรอยคล้ำใต้ตา ใช้นิ้วกดเบาๆแล้วก็ทาตรงช่วงที่เป็นรอยคล้ำนะคะ แล้วก็ปิดสิวกัน
You're pointing fingers like who's to blame?
ใช้นิ้วกดเซตให้คอนซีลเลอร์อยู่กับที่เลยนะคะ
I've been feeling so damn.
จากนั้นก็จะเซตเปลือกตาด้วย MAC Paint Pot อันนี้เลยนะคะ จะได้ทาตาได้ง่ายขึ้น ก็จะขอคัดเบ้าเปลือกตาเบาๆ จากตาแล้วก็มาถึงสันจมูกตรงนี้เลย นี่เห็นไหมอู้ แล้วก็ปัดขึ้นแบบนี้ contour จมูกไปด้วยเลย เก็บปีกจมูก วันนี้นะคะปกติก็จะใช้ Naked Heat อันนี้เลย ใช้แป้งแบนๆ กดสีโรโบสีแรก จะเป็นสีน้ำตาลออกคาราเมลนะคะ นำมากด tap บนเปลือกตาของเราให้ทั่ว แล้วก็วิ่งออกมา กดให้เข้มขึ้นนิดนึง แล้วก็ทาตาล่าง ให้เบนฟุ้งกระจายออกมา จากนั้นก็จะมาไล่สีให้เข้มขึ้นมาด้วยสีนี้เลยนะคะ ก็ใช้แปรงหัวแน่นแบบนี้นำมากด ทาเข้มให้เกินชั้นตามานิดนึง นี่ แล้วก็จะไล่มาข้างหน้าด้วย วิ่งออกไป โอ้ แล้วก็จะใช้แปรงสะอาดนำมาทำให้สองสีมันกลืนกันนะคะ แล้วก็กลับมาที่สีโรโบเหมือนเดิมนะคะนำมาทาทับ
You were mine.
แล้วดูข้างนี้ตุ้นๆ ข้างนี้ก็คือไร่สีเข้ม แล้วก็ทาตาล่าง ให้ชิด ขนตา จากนั้นก็จะกดสีที่เข้มที่สุด ก็มาลงตรงช่วงหางตา
To ignite. Goosebumps every time I try to catch your eye.
แปรงสะอาดสะอาดเป็นออกมา ใช้แป้งแบบว่าเล็กๆ กดสีเข้ม แล้วก็ทาตาล่างให้ทั่ว
I'm so high on the smoke you blow into my mind.
ทาตรงนี้ ด้วยนะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่คือข้างที่ทาแล้วก็จะดู โฉบเฉี่ยว จากนั้นก็จะมาเขียน liner กัน ก็จะกรีด inliner แล้วก็กรีดที่หัวตาด้วยนะคะ แล้วก็ตาล่างด้วย
Obsessing in secret, on and over.
Liquid Liner กรีดให้คมเลย
I can't explain it. Can you feel the heat wave too? Can you feel it?
แล้วก็จะมาดัดขนตากับปัดขนตากันนะคะ ค่อยๆดัดจากโคนขนตาให้สุดปลายขนตาเลยนะคะ ปัดขนตาให้ทั่วกระพริบตาเพื่อให้โดนขนตาทุกเส้น
Like when you're falling asleep next to the girl in your sheet.
จากนั้นก็ปัดขนตาล่างด้วยค่ะ
Oh my.
เก็บความเรียบร้อยด้วยนิ้วเลย ปาร์ตี้ก็จะมาเขียนคิ้วกัน เขียนให้รับกับตาที่เราแต่งมา จากนั้นก็จะใช้ liner ที่เป็นสีน้ำตาล กรีดหางคิ้วให้คมเลยนะคะ แล้วเราก็จะมา contour หน้าเรียวกัน ปัดตรงช่วงขมับแล้วก็มาตรงใต้โหนกแก้มนะคะ
I can't explain it. Can you feel the heat wave too?
แล้วก็ปัดแก้มปัดตรงช่วงกลางแก้มแล้วก็ปัดขึ้นมาข้างบนให้มันดูยกขึ้นอย่างนี้เลย แล้วก็ปัดไฮไลท์ตรงช่วงโหนกแก้มหน้าผากแล้วก็จมูกนะคะ สุดท้ายก็จะมาทาลิปของเบียร์เบอร์ 03 สีแดงเข้ม
Sleepless nights I overflow. Should I confess or let you go? All my pride start to swallow. All dust and I want you know. Should I confess?
ก็ถ้าเพื่อนๆชอบลุคนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ข้างล่างให้ปาร์ตี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Should I confess or let you go?